มินาซังสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาสรุปไวยากรณ์นะคะมินาโนะนิฮงโกะเล่มสามนะคะบทที่ยี่สิบเจ็ดกันนะคะนิจูนานากะนั่นเองนะคะซึ่งก็เป็นบทที่สองนะคะของมินาโนะเล่มสามนั่นเองนะคะซึ่งบทนี้นะคะก็จะพูดถึงนะคะในส่วนของ กริยารูปสามารถนั่นเองนะคะว่าเฮ้ยเราสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะสามารถวิ่งได้สามารถ เดินได้สามารถไปได้นะคะก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปรู้เรื่องราวถึง ไวยากรณ์หรือโครงสร้างของไวยากรณ์นะคะเรามาดูวิธีการผันนะคะรูปสามารถกันก่อนดีกว่าค่ะว่ารูปสามารถเนี่ยมีวิธีการผันยังไงได้บ้างนะคะซึ่งกริยาของภาษาญี่ปุ่นก็มีด้วยกันสามกลุ่มด้วยกันนะคะซึ่งกลุ่มแรกของเรานะคะก็จะทำการ ตัดมัดทิ้งนะคะตัดมัดออกนะคะแล้วก็จะเปลี่ยนเสียงอีนะคะด้านหลังมัดนะคะหน้ามัดนะคะให้เป็นเสียงเอะนะคะแล้วก็เติมมัดเข้าไปก็จะทำให้ คำกริยานั้นกลายเป็นรูปสุภาพเหมือนเดิมนะคะซึ่งก็เป็นรูปสามารถที่สุภาพนั่นเองนะคะงั้นมาดูกันดีกว่านะคะว่าเรานะคะสามารถ ผันเป็นรูปสามารถยังไงได้บ้างนะคะกับคำแรกนะคะคำว่าคาคิมะนะคะคาคิมะ คาคิมะเนี่ยแปลว่าเขียนนะคะแล้วถ้าเกิดว่าเราต้องการทำให้กลายเป็นรูปสามารถนะคะก็กลายเป็นคาเคมะนะคะคาเคมะคาเคมะเนี่ยก็แปลว่าสามารถเขียนได้นั่นเองนะคะก็เปลี่ยนจากเสียง อีนะคะก็คือเสียงคินะคะให้กลายเป็นเสียงเคนั่นเองนะคะ และคำต่อไปนะคะคำว่าไคมาสนะคะไคมาสเนี่ยก็แปลว่าซื้อนะคะซึ่งถ้าเราจะบอกว่าสามารถซื้อได้นะคะก็จะเปลี่ยนจากเสียงอีนะคะเป็นเสียงเอนะคะก็กลายเป็นคาเอมาคาเอมานั่นเองนะคะก็แปลว่าสามารถซื้อได้นะคะ คำต่อไปนะคะคำว่าโนมิมัสโนมิมัสนะคะโนมิมัสก็แปลว่าดื่มนั่นเองนะคะซึ่งถ้าเรานะคะสามารถดื่มได้นะคะเราก็จะเปลี่ยนจากเสียงมินะคะให้กลายเป็นเสียงเมะนั่นเองก็
เมมาโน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 
สามารถดื่มได้นะคะคำต่อไปนะคะคำว่านูนิมานูนิมานะคะนูนิมาเนี่ย ก็แปลว่าถอดนะคะถ้าเราจะบอกว่าสามารถถอดได้นะคะเราก็จะเปลี่ยนจากเสียงงีนะคะให้กลายเป็นเสียงเงนั่นเองก็กลายเป็นนุเงมัดนุเงมัดนะคะก็แปลว่าสามารถถอดได้นะคะ
ฮานาชิมาฮานาชิมาฮานาชิมา
ว่าพูดนะคะซึ่งถ้าเรานะคะจะเปลี่ยนให้กลายเป็นสามารถพูดได้นะคะก็กลายเป็น ฮานะเซมัสฮานาเซมานะคะก็เปลี่ยนจากเสียงชินะคะให้กลายเป็นเสียงเซนะคะก็กลายเป็นฮานาเซมาฮานาเซมาก็แปลว่าสามารถพูดได้นั่นเองนะคะ ก็ ซึ่งในกริยากลุ่มที่สองนะคะกริยากลุ่มที่สองเนี่ยก็จะตัดมัดออกนะคะแล้วเติมลาเลนะคะลาเลมาสเข้าไปนะคะลาเลมาสนะคะเพื่อให้เป็นรูปสามารถที่สุภาพนะคะยกตัวอย่างเช่นทาเบมาสนะคะแปลว่ากินนะคะซึ่งถ้าเราบอกว่าสามารถกินได้นะคะก็ตัดมัดออกนะคะแล้วเติมลาเลมาสกลายเป็นทาเบลาเลมาสทาเบลาเลมาสนะคะก็แปลว่าสามารถกินได้นะคะคำต่อไปนะคะคำว่ามีมาสมีมาสเนี่ยแปลว่าดูนะคะซึ่งถ้าเราบอกว่าสามารถดูได้นะคะก็กลายเป็นมิลาเลมาสมิลาเลมาสนะคะซึ่งคำว่ามิมาสนะคะอ่าเราต้องจำเป็นพิเศษนะคะก็เป็นกริยากลุ่มที่สองแบบอ่าแบบไม่ปกตินะคะซึ่งเราต้องจำเป็นพิเศษนะคะซึ่งปกติแล้วนะคะกริยากลุ่มที่สองนะคะจะลงท้ายด้วยเสียงเอะนะคะเป็นทาเบะทาเบะหรืออืมมิเอะอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าคำกริยากลุ่มที่สองอันนี้เป็นกลุ่มพิเศษนะคะต้องจำเป็นพิเศษนะคะซึ่งคำต่อไปนะคะก็คำว่าอีมาสนะคะซึ่งอีมาสเองก็เป็นกริยากลุ่มที่สองแบบพิเศษเหมือนกันนะคะก็ตัดมัดออกนะคะแล้วเติมลาเลมาสกลายเป็นอิลาเลมาสอิลาเลมาสนะคะแปลว่าสามารถอยู่ได้นะคะคำต่อไปนะคะคำว่าชิเมมาชิเมมานะคะชิเมมาเนี่ยก็แปลว่าปิดนะคะชิเมมาก็แปลว่าปิดซึ่งถ้าบอกว่าสามารถปิดได้นะคะเราก็จะกลายเป็นชิเมลาเลมาชิเมลาเลมานะคะชิเมลาเลมาสามารถปิดได้นั่นเองนะคะมาดูกันต่อนะคะในกริยากลุ่มที่สามนะคะซัมซังกรุปุนะคะซังกรุปุนะคะก็ซังกรุปุเนี่ยก็จะมีกริยาหลักๆสองคำนะคะที่ไม่เหมือนใครนะคะต้องจำเป็นพิเศษนั่นก็คือคำว่าคิมาสนะคะคิมาสเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นโคลาเลมาสโคลาเลมาสนะคะจากคิมาสนะคะที่แปลว่ามานะคะแล้วถ้าบอกว่าสามารถมาได้นะคะก็กลายจะกลายเป็นโคลาเลมาสโคลาเลมาสนะคะคำที่สองนะคะคำว่าชิมาสนะคะชิมาสเนี่ยจะแปลว่าทำนะคะซึ่งเรานะคะจะเปลี่ยนคำว่าชิมาสให้กลายเป็นสามารถทำได้นะคะก็เปลี่ยนเป็นคำว่าเดคิมาสเดคิมาสนะคะเดคิมาสเดคิมาสนะคะและอีกหนึ่งประเภทหนึ่งนะคะก็คือคำนามนะคะที่บวกด้วยชิมาสนะคะคำนามบวกด้วยคำว่าชิมาสนะคะเราก็จะเปลี่ยนคำว่าชิมาสให้กลายเป็นเดคิมาสนะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะเบงเกียวชิมานะคะแปลว่าเรียนนะคะซึ่งถ้าเราบอกว่าสามารถเรียนได้นะคะก็จะกลายเป็นเบงเกียวเดคิมาสเบงเกียวเดคิมาสนะคะเบงเกียวเดคิมาสจะแปลว่าสามารถเรียนได้นะคะหรืออีกหนึ่งตัวอย่างนะคะก็คือคำว่าชุรินะคะชุริชิมาชุริชิมาที่แปลว่าซ่อมนะคะซึ่งถ้าเราจะบอกว่าสามารถซ่อมได้นะคะเราก็จะใช้เป็นชุริเดคิมาชุริเดคิมานะคะซึ่งก็แปลว่าสามารถซ่อมได้นั่นเองนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะเราเคยเรียนเรื่องของคำกริยาที่ เป็นโครงสร้างไวยากรณ์ที่แปลว่าสามารถมาแล้วนะคะ ก็คือ พจนานุกรมนั่นเองบวกโคโตกะเดคิมานะคะ ก็จะแปลว่าสามารถทำอะไรได้นะคะ ซึ่ง ปกติแล้วนะคะ ก็ถ้าเป็นรูป รูปซูรุนะคะซูรุโคโตกะเดคิมานะคะ ก็คือจะใช้กับเรื่องราวที่ไม่ซับซ้อนมากมายนะคะ อย่างเช่นส่งอีเมลอะไรอย่างนี้นะคะ มาดูกันนะคะในเรื่องของโครงสร้างของประโยคกันดีกว่านะคะ ว่าประโยคที่ใช้รูปสามารถเนี่ยเราจะใช้คำช่วยแบบไหนกันนะคะ ซึ่งถ้าเป็นประโยคที่ใช้กับรูปสามารถนะคะ เราก็จะเปลี่ยนคำช่วยนะคะ จากคำช่วยโอนะคะ กลายเป็นคำช่วยกะนะคะ ซึ่ง เรานะคะมีตัวอย่างให้ดังนี้ค่ะนิฮงโกโอฮานาชิมะนิฮงโกนิฮงโกโอฮานาชิมะนะคะ ก็แปลว่าพูดภาษาญี่ปุ่นได้นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเราบอกว่าเราสามารถนะคะ สามารถพูดภาษาญี่ปุ่นได้นะคะ ก็จะกลายเป็นนิฮงโกกะฮานาเซมะนิฮงโกกะฮานาเซมะนะคะ ก็สามารถพูดภาษาญี่ปุ่นได้นั่นเองนะคะ มาดูกันกับข้อที่สามนะคะ ในเรื่องของวิธีการใช้นะคะ มิเอมาและโค คิโคเอมานะคะ มิเอมากับคิโคเอมานะคะ มาดูกันนะคะว่ามิเอมาเนี่ยแปลว่าอะไรนะคะ มิเอมาเนี่ยก็แปลว่ามองเห็นนะคะ ซึ่งเป็นการมองเห็นที่เกิดขึ้นเองนะคะ ก็จะใช้คำช่วยกะนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะชินคังเซ็นคาราฟูจิซังกะมิเอมานะคะ ก็บอกว่าจากชินคันเซ็นเนี่ยสามารถมองเห็นภูเขาไฟฟูจิได้นะคะ ซึ่งก็เป็นการ มองเห็นที่มันเกิดขึ้นเองนะคะ ถ้าใครนั่งชินคันเซ็นนะคะ ก็จะได้เห็นภูเขาไฟฟูจิเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการ มองที่แสดงความตั้งใจนะคะ ก็คือสามารถดูได้สามารถเห็นได้นะคะ เราก็จะใช้เป็นมิลาเลมานะคะ มิลาเลมาสามารถดูได้นะคะ หาดูนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ กับคำที่สองนะคะ คำว่าคิโค คิโคเอมานะคะ คิโคเอมานะคะ คิโคเอมาเนี่ยก็จะแปลว่าได้ยินนะคะ ซึ่งก็เป็นการได้ยินที่เกิดขึ้นเองอีกเช่นกันนะคะ ก็จะใช้คำช่วยกะนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ
ラジオの音が聞こえます。
ได้ยินเสียงนะคะ ของวิทยุนั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรานะคะต้องการแสดงความตั้งใจว่าเราเนี่ยสามารถฟังได้หรือหาฟังได้นะคะ เราก็จะใช้เป็นคิเคมานะคะ คิเคมาที่แปลว่าสามารถฟังได้นั่นเองนะคะ ก็คือรูปสามารถของคำว่าคิคิมานั่นเองค่ะ มาดูกันต่อนะคะกับอีกหนึ่งข้อหัวข้อไวยากรณ์สำหรับบทนี้นะคะ ก็คือคำว่า เดคิมาสนะคะ ซึ่งคำว่า เดคิมาสเนี่ยในบทก่อนๆนะคะ เราเคยได้เรียนในความหมายว่าสามารถทำอะไรได้นะคะ แต่ในบทนี้นะคะ เดคิมาสยังมีอีกหนึ่งความหมายนะคะ ก็คือแปลว่าเกิดขึ้นหรือทำเสร็จหรือถูกสร้างเสร็จนั่นเองนะคะ ตัวอย่างนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เอคิโนมาเอนิ โอกิซุปปากะเดคิมาชิตะนะคะ ก็บอกว่าไอ้ ซุปเปอร์นะคะซุปเปอร์ อันใหญ่ๆนะคะซุปเปอร์ขนาดใหญ่ๆหน้าสถานีรถไฟเนี่ยก่อสร้างเสร็จแล้วนะคะ ก็ใช้คำว่าเดคิมาชิตะนะคะ ก็คือสร้างเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ ยกตัวอย่างยกตัวอย่างข้อที่สองนะคะ ก็คือโทเคโนะ โทเคโนะชุริวะอิสึเดคิมัสกะนะคะ ก็บอกว่าการซ่อมนาฬิกาเนี่ยนะคะจะเสร็จเมื่อไหร่นะคะ ก็ ใช้คำว่าเดคิมัสนะคะเดคิมัสกะนะคะ ก็แปลว่าเสร็จเมื่อไหร่นะคะ ก็เป็นการถามนะคะ เพื่อ confirm นะคะว่า มันจะซ่อมเสร็จเมื่อไหร่นะคะ มาดูกับอีกหนึ่งหัวข้อไวยากรณ์สำหรับบทนี้นะคะ ก็คือ อการใช้ชิขะนะคะ ชิขะบวกกับกริยารูปปฏิเสธนั่นเองนะคะ ซึ่งก็จะแปลว่าแค่นะคะ หรือไม่พอนั่นเองนะคะ ซึ่งก็ชิขะนะคะ ก็จะบวกกับกริยารูปปฏิเสธเสมอนะคะ ซึ่งยกตัวอย่างเช่นนะคะ โรมันจิชิขะคาเคมาเซนโรมันจิชิขะคาเคมาเซนนะคะ ก็บอกว่าเขียนได้แค่อักษรโรมันจิเท่านั้นนะคะ ซึ่งซึ่งตัวอื่นอย่างฮิรางานะนะคะ ฮิรางานะ หรือคันจิ หรือคาตาคานะเนี่ยไม่สามารถเขียนได้เลยนะคะ และอีกหนึ่งตัวนะคะที่เราเคยเรียนมาแล้วนะคะ ก็คือคำว่าดะเคะ ดะเคะนะคะ ซึ่งดะเคะเนี่ยจะบวกด้วย กริยารูปบอกเล่านั่นเองนะคะ ซึ่งคำว่าดะเคะก็จะมีความหมายว่าเท่านั้นแค่นั้นนะคะ ซึ่งยกตัวอย่างเช่นนะคะ โรมันจิดะเคะ คาเคมัส โรมันจิดะเคะคาเคมานะคะ ก็บอกว่าเขียนอักษรโรมันจิได้เท่านั้นนั่นเองนะคะ ซึ่งก็ดะเคะนะคะจะบวกด้วยกริยารูปบอกเล่าเท่านั้นนะคะ ก็คือเป็นการเปรียบเทียบนะคะ ระหว่าง A กับ B นะคะ ก็ใช้ A วะจุดๆ B วะจุดๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ Y วะ โนมิมัสงะ เบียรุวะโนมิมาเซนนะคะ ก็ใช้วะนะคะในการเชื่อมระหว่างสองประโยคนะคะ ซึ่งเป็นการเปรียบเทียบกันนะคะ บอกว่า Y เนี่ยดื่มนะ แต่นะคะใช้กะ งะนะคะ ที่แปลว่าแต่นะคะ ก็บอกว่าเบียร์เนี่ยไม่ดื่มนะคะ และอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ก็คือ คิโนวะยามะกะมิเอมาชิตะงะ เที่ยววะมิเอมาเซ็นนะคะ ก็บอกว่าเมื่อวานเนี่ยนะคะก็สามารถก็มองเห็นนะคะ มองเห็นภูเขาไฟนะคะ มองเห็นภูเขานั่นเอง แต่นะคะ แต่ แต่วันนี้นะคะ เคียววะมิเอมาเซ็นนะคะ วันนี้มองไม่เห็นนะคะ ซึ่งก็ใช้วะในการเชื่อม เอ่อ เป็นเชื่อม เป็นคำช่วยของแต่ละประโยคนะคะ เพื่อบ่งบอกถึงการเปรียบเทียบนั่นเองนะคะ ว่าอีกอันนึงทำหรืออีกอันนึงไม่ทำนะคะ เย่ มาถึงกันกับไวยากรณ์ข้อสุดท้ายสุดท้ายแล้วจริงๆนะคะ กับไวยากรณ์เกี่ยวกับการใช้คำช่วยวะนะคะ เบิ้ลกับคำช่วยอื่นๆนั่นเองนะคะ ซึ่งก็ การใช้คำช่วยวะโดยปกติแล้วจากที่เราเรียนกันตั้งแต่บทแรกๆมินาโนะหนึ่งนะคะ ก็จะ วะเนี่ยจะใช้หน้าที่หลักๆนะคะ เป็นตัว เน้น ว่า ข้างหน้าวะเนี่ยเป็นหัวเรื่องของประโยคหรือเป็น ประธานของประโยคนั่นเองนะคะ ซึ่งมาดูกันนะคะว่าเราสามารถใช้วะเบิ้ลกับคำช่วยอื่นๆอะไรได้บ้างนะคะ ซึ่งในกรณีวะนะคะตามหลังคำนามที่ชี้ด้วยกะหรือโอนะคะ สามารถแทนที่ด้วยวะได้เลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นกะนะคะ ก็สามารถใช้วะได้เลย โอก็สามารถใช้วะได้เลยนะคะ แต่ถ้าเป็นคำช่วยอื่นๆนะคะ ต้อง ให้วางไว้ด้านหลังคำช่วยเหล่านั้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ นิ นิฮงเดวะ นิฮงเดวะ อุมาโอมิรุโคโตกะเดคิมาเซ็นนะคะ ก็บอกว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ย หาดูม้าไม่ได้เลยนะคะ ก็คือมีคำช่วยเดะนะคะ ก็คือเดะบ่งบอกว่าที่ที่ไหนนะคะ ก็คือที่ญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งมีวะตาม ตามหลังคำช่วยเดะนะคะ ก็บ่งบอกว่า นิฮงเดะเนี่ยเป็นหัวเรื่องของประโยคนะคะ มาต่อกันกับอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ก็คือเทนกิโนอิฮินิวะ อุมิกะมิเอรุนเดสนะคะ ก็บอกว่า วันที่อากาศดีๆเนี่ยนะคะ ก็จะสามารถมองเห็นทะเลได้นะคะ ซึ่ง นี้นะคะ คำช่วยนี้ตัวนี้นะคะ ก็ เป็นตัวที่บ่งบอกว่า บอกบอกเวลานะคะ ว่าวันที่อากาศดีๆเนี่ย ก็จะสามารถมองเห็นทะเลได้นะคะ ซึ่งคำช่วยวะเนี่ยจะตามหลังคำช่วยนี้นะคะ ซึ่งบ่งบอกว่าหน้าวะ เนี่ยเป็นหัวเรื่องของประโยคนะคะ และอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ก็คือโคเรคาระวะ โตเกียวสกายทรีกะมิเอมาเซ็นนะคะ ก็บอกว่าจากที่นี่นะคะ มองไม่เห็นโตเกียวสกายทรีนั่นเองนะคะ ก็คือ โคโคคาระเนี่ยนะคะก็ เป็นตัวที่เป็นหัวเรื่องของประโยคนะคะ ซึ่งวะเนี่ยตามหลังคาระนะคะ ก็จะบ่งบอกว่าโคโคคาระเนี่ยเป็นหัวเรื่องของประโยคนั่นเอง ก็จบกันไปนะคะสำหรับ เรื่องราวของไวยากรณ์ในบทที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ เรื่องราวของไวยากรณ์ในบทที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ เกี่ยวกับการใช้นะคะคำกริยารูปสามารถนะคะ ซึ่งก็เดี๋ยวเราเดี๋ยว kwan จะแปะในส่วนของวิธีการผันและแบบฝึกหัดสำหรับการผันคำกริยารูปสามารถเอาไว้ให้นะคะ ซึ่งก็ ในเรื่องของการทำ ผันกริยารูปสามารถนะคะ ก็เปลี่ยนหลักๆก็คือเปลี่ยนจากเสียงอีนะคะ ให้เป็นเสียงเอนั่นเองนะคะ ก็วันนี้นะคะก็ไปแล้วนะคะ จากมาตาคอนโดนะคะ Thank you so much บ๊ายบายค่ะ